โดนฟันแล้วก็โดนยิงไม่เข้าครับ
อือฮึ
อันนี้ขอพระอาจารย์พูดถึงเรื่องนี้ครับ
อืม เราก็ได้ยินมา <laughs> แต่เราไม่ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์เนอะไหม คนนี้เขาเป็น เขาเรียกอะไรล่ะเขาเป็นเจ้าของโรงเลื่อย นะเขาเป็นเจ้าของโรงเลื่อยแล้วเขาก็มีมีเรื่องกันยังไงไม่รู้แหละ อดีตเขามีเรื่องกันอย่างเงี้ยอดีตเดิมเขานะ ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยเขาโดน โดนทำร้ายร่างกาย นะโดนยิงแต่ว่าปืนยิงไม่ออกนะ โดน ตีโดนฟันกับฟันไม่เข้านะ เป็นถลอกเล็กน้อย นะแกก็อัศจรรย์ตัวเองนะแบบเออมันเป็นไปได้ยังไงนะ เพราะว่าแกไม่ได้พกเครื่องรางไง นะไม่ได้พกเครื่องรางของขลังไม่มีแต่แกใส่เสื้อหลวงตาสินทรัพย์ นะใส่เสื้อหลวงตาสินทรัพย์อันนี้ก็เป็นฤทธิ์ของครูบาอาจารย์นะ เราเคยเห็นฤทธิ์ของหลวงตาสินทรัพย์ครั้งหนึ่ง นะอยู่ในเหตุการณ์เองเลยนะอันนี้ เมื่อกี้ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะอันนี้คืออยู่ในเหตุการณ์เองนะ ตอนนั้นหลวงตา ชวนไปงาน หลวงปู่แสง พระราชทานเพลิงหลวงปู่แสง หลวงตาก็เป็น ครูบาอาจารย์ที่คนเขาเคารพนะคนที่เขาอยู่ในสายครูบาอาจารย์เขาก็จะนิมนต์หลวงตาไป หลวงตาก็เอ็นดูเราก็พาเราไปด้วยไปไปไปงานหลวงปู่แสงว่าอย่างนั้น ก็เลยไป นะพอไปเสร็จปุ๊บเขาก็จะจัดกุฏิไว้ให้อันนี้ของหลวงตาสินทรัพย์อันนี้ของพระอาจารย์ตะวันอย่างเงี้ยนะ เราก็จัดไว้ให้เรียบร้อย นะ พวกเราก็ไปถึงก็ไปนั่งกัน สักพักหนึ่ง หลวงตาก็เราก็ไปถึงพร้อมๆกันนะมันก็ไปเจอกันที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก่อนแล้วก็เดินทางไปพร้อมกัน นะ พอไปถึงเสร็จปุ๊บก็ พวกเราก็นั่งคุยกันอยู่ด้านหน้าที่พัก นะหลวงตาก็เข้าไปพัก นะ สักพักหนึ่ง นะ มีพระ <laughs> ไม่รู้แกเมาพญานาคมาหรือเปล่านะกินเต็ม <laughs> กินหนึ่งมาเลยอืมเขามาเลยแกก็มาโวยวายใหญ่เลยนะแกบอกว่า แบบเหมือนมันจะมาไล่คนอย่างเงี้ยนะมาไล่แกเมานั่นแหละนะ แกเมาพญานาคแกมาไล่คนนั้นไล่โวยวายปุ๊บเราก็หืม เอาไงเรามองหน้าแม่ชีเจนเอาไงเอาไงดีเฮา <laughs> มองหน้าแล้วอยู่กันหลายคนนะ แต่ว่าเขาแบบ เหมือน เคยเห็นเคยเห็น เคยเห็นช้างที่มันดุมันเมาไหม ชนหมดอย่างเงี้ยนะ อันนี้พระน่าจะร้ายกว่าช้างอยู่ <laughs> ลายสักเต็มตัวไปหมดเลยนะ แล้วกินก็หึงมากเลยนะ ออก นะ เราก็มองหน้าเอาเอายังไงดีเรา เตะตัดขาเพราะขึ้นยังไงวะ <laughs> ยังไงดีเอาละ ก็ จะทำอะไรมันต้องรอบคอบไงแล้วก็เออเอาไงดีนะทำไมคนนี้เขาถึงมาเอะอะโวยวายอะไรอย่างนี้อย่างเงี้ยนะ ในขณะที่กำลังชุลมุนอยู่นะโอ้ครูบาสิทธิ์เอาเว้ย ครูบาสิทธิ์ลุกขึ้น <laughs> ครูบาสิทธิ์นะลุกขึ้นนี่คือ เอาเลยครูบาสิทธิ์ นะอย่างเร็ว <laughs> นะ สักพักหนึ่งเนาะเหตุการณ์กำลังชุลมุนอยู่ นะ เขากำลังจะล็อกคอกัน <laughs> เตรียมล็อกคอกันแล้ว นะเหตุการณ์ชุลมุนมากเลยนะมันแล้วก็นั่งดูอยู่ก็มองหน้าเราคงไม่ต้องถึงมือหรอกคนก็เยอะขนาดนี้ <laughs> อย่าให้ถึงมือพระอาจารย์เลยเนาะ <laughs> ปล่อยของเขานะ แป๊บเดียวหลวงตาได้ยินเสียงคน โวยวายนะอยู่หน้าที่พักไง ท่านก็เปิดประตูออกมาเปิดประตูออกมาเฉยนะ เอ ทุกอย่าง หยุดหมด <laughs> เออ น่าอัศจรรย์นะ นะ พระนั้นก็เหมือนได้สติขึ้นมานะ หลวงตาซินบอกว่าสันเดชเป็นว่า หลวงตาซินบอก สัตว์เดี๋ยวก็เข้ามากราบหลวงตา ไม่ถ้าไม่ได้พูดอะไรนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อันนี้เราอยู่ในเหตุการณ์เอง นะแล้วว่าฤทธิ์หลวงตานะ ฤทธิ์ของหลวงตา เปิดประตูมายังไม่ได้พูดอะไรเลยแค่ถามว่ามีอะไรกันเหรออะไรประมาณนี้ เขาก็หยุดหมดเลยมองหน้ากัน นะ เอาไงดีเฮาเอาไงดีเฮาเนาะ <laughs> มองหน้ากันเอาไงดีเฮา นะ พระองค์นั้นก็เหมือนได้สติขึ้นมานะ หลวงตาซินบอกครับ แล้วก็มากราบหลวงตา แล้วก็ หลวงตาก็เลยไปเชิญด้วยแบบว่าไปเดินเล่นกันอย่างเงี้ยนะ นี่แหละหลวงตาบอกนี่แหละพามาดูพามาดูแบบนี้แหละแบบนี้ก็มีนะว่าอย่างนั้น <laughs> พาเราไปดูงาน แบบนี้ก็มีนะ ไปดูพระ ที่เราเห็นเป็นพระท่านจะบอกท่านจะคอยบอกอยู่ตลอดที่เราเห็นเป็นพระเยอะๆเนี่ย ปลอมมาแล้วครึ่งหนึ่ง <laughs> ท่านว่าอย่างนั้น เพราะว่าเขา เหมือนกับเจตนามันไม่เหมือนเดิมอะนะแต่เราจะบอกเจตนาของบางคนเขาไม่ได้เหมือนพวกเรานะอะไรเงี้ย ท่านจะคอยบอก นะคอยไกด์ไลน์บอก พามาดูก็ไปเห็นนะ อันนี้อยู่ในเหตุการณ์เองโดยตรง นะเป็นฤทธิ์ของหลวงตา
พระอาจารย์ครับ ประเทศไทยของเราเนี่ยมีเกี่ยวกับเรื่องฤทธิ์ได้ยินมาเนิ่นนาน
อือฮึ
ทีนี้ ญาติธรรมบางคนเนี่ยก็อยากจะได้ฤทธิ์บ้าง
อือฮึ
คือ เวลาจะฝึกฤทธิ์เนี่ยเราจะฝึกยังไงครับ
บุญญฤทธิ์นี่แหละ ทานนี่แหละศีลนี่แหละ นะ บุญญฤทธิ์นี่แหละทานศีลภาวนานี่แหละ นะเชื่อไหมว่า มันเป็นของมันโดยบารมีของมันนะ ท่านที่ท่านสำเร็จ ทางฤทธิ์ได้เนี่ยเป็นนิสัยวาสนาของท่าน นะท่านทำมาของท่าน นะ